มีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้ว พ้นจากการจับของกิเลส เปล่งปลั่งรุ่งเรืองอยู่ เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากราหู สว่างไสวอยู่ฉะนั้น พราหมณ์พึงถวายไทยธรรม บูชาในชนเหล่านั้นตามกาลเถิด มาฆมานพ ครั้นทราบคุณสมบัติของทักขิไนยบุคคลแล้ว ก็ไตร่ตรองถึงบุคคลที่ตนได้บริจาคทานให้ไปนั้น ว่าไม่มีความบริสุทธิ์กาย วาจาใจ ไม่ได้อยู่จบพรหมจรรย์ ดังพุทธพยากรณ์เลย แสดงว่า ก็ต้องได้บุญไม่เต็มที่ เมื่อพระองค์ตรัสบอกทักขิไนยบุคคลได้ ก็แสดงว่า พระองค์ย่อมทรงทราบผู้เป็นทักขิไนยบุคคล โดยปัญญาตรัสรู้อย่างแน่นอน วันแล้วก็ทูลถามว่า ขอพระองค์ตรัสบอกความถึงพร้อมแห่งยันแก่ข้าพระองค์นี้เถิด ข้าพระองค์จะได้บูชายันได้ถูกวิธี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมาคะ เมื่อท่านจะบูชาก็จงบูชาเถิด และจงทำจิตให้ผ่องใส ในกาลทั้งปวง เพราะยันย่อมเป็นอารมณ์ของบุคคลผู้บูชายัน บุคคลตั้งมั่นในยันนี้แล้ว ย่อมละโทสะเสียได้ อันหนึ่ง บุคคลผู้นั้นปราศจากความกำหนัดแล้ว พึงกำจัดโทสะ เจริญเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ ไม่ประมาทแล้วหนึ่งเนือง ทั้งกลางวันและกลางคืน พึงแผ่เมตตา อันเป็นอัปปมัญญาภาวนาไปทั่วทุกทิศ ครั้นละโลกแล้ว ย่อมมีพรหมโลกเป็นที่ไป เนื่องจากมาฆมานพ มีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับพรหมโลก ครั้นสดับเมตตาภาวนา แต่เป็นทางไปแห่งพรหมโลก ซึ่งตนเคยปฏิบัติมา ก็ศรัทธาเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งขึ้น เพราะตนเองก็มีใจ น้อมไปในพรหมโลกอยู่แล้ว เลยคิดว่าการเกิดในพรหมโลกเป็นความบริสุทธิ์หลุดพ้น จึงทูลถามถึงทางไปพรหมโลกว่า บุคคลจะไปพรหมโลกได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นมุนี พระองค์เป็นผู้เสมอด้วยพรหมของข้าพระองค์ บุคคลจะเข้าถึงพรหมโลกได้อย่างไรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนมาคะ ผู้ใด บูชายัญครบทั้งสามอย่าง ผู้เช่นนั้นพึงให้ทักขิไณยบุคคลทั้งหลาย ยินดีได้ เรากล่าวผู้นั้นว่า เป็นผู้ควรแก่การขอ ครั้นบูชาโดยชอบอย่างนั้นแล้ว ย่อมเข้าถึงพรหมโลก จากนั้นพระพุทธองค์ ทรงอธิบายถึงเรื่องยัญว่า คือการถวายทาน ต่อบุคคลผู้ควรบูชา ที่จะต้องทำจิตให้เลื่อมใส ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ และทรงประกาศอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นทางไปสู่พระนิพพาน มาคมานพครั้นได้สดับแล้ว ก็เข้าใจแจ่มชัดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า คือสัพพัญญู ผู้รู้แจ้งที่สุด และวิธีการทำบุญให้ได้บุญมากที่สุด ก็ต้องทำกับทักขิไณยบุคคล และได้รู้ว่า หนทางไปสู่พรหมโลก กระทั่งล่วงเลยไปสู่นิพพานนั้น มีหลักปฏิบัติอยู่ในพระพุทธศาสนา จึงเกิดความเลื่อมใส ได้ทูลปฏิญาณตนเป็นอุบาสก ผู้ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะตลอดชีวิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระบรมศาสดา ทรงเป็นผู้ฉลาดในการแนะนำหมู่ชน ให้หันมาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์ โดยไม่ได้ตำหนิลัทธิใดเลย คือ จะทำบุญสงเคราะห์โลก หรือทำกับทักขิไณยบุคคล ก็ต้องทำด้วยใจใสๆ และถ้าจะให้ได้บุญเต็มที่ ก็ต้องทำให้ถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญด้วย บุญก็จะได้หนุนนำ ให้ไปสู่เทวโลก พรหมโลก และก็ถึงนิพพานในที่สุด ดังนั้นท่านใด ที่ชอบทำสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญด้วย แต่อย่าลืมทำบุญกับพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ อันเยี่ยมของโลก ชีวิตของเราก็จะได้เข้าถึง ความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ทั้งทางโลกและทางธรรม กระทั่งได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์